เอาไม่ได้ครั้งนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมร็อกกี้ฮะ
ข้างกาม
ร็อก
ลำบากกูไม่กล้า
กี้
เฮ้ย
ตัวไหนเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
ขอ
ว่าคันนี้เอาเข้ามาเช็ค
ไม่ได้
ซ่อมบำรุงหรือเพิ่มออปชันอะไรมั่ง
แพ้ที่จะมา
เราจะเข้าไปติดตาม กัน
เปิดให้ก่อน
นะครับ
ไม่เปิดแห่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย
โอ้เขาอะไร
Channel แล้วก็สวัสดีพี่ๆ FC แล้วก็
ก็ถุงทั้งหมดแต่ตะวีนี่กางเกงหมดแล้ว
พี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คันนี้
กลัวได้เลย
ออปชันจะทำอะไรมั่งครับ
เดี๋ยวเราก็ยกหม้อน้ำถอดแท่นถอดแอร์ถอด
ต้องขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ รถนายกต้อย
ข้าวแล้วก็ถอดไอ้นี่อีกที โอ้โหไม่ไหวนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันอยู่ที่ อู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบครับ
คุยอะไรก็ต้องกิน กองทัพเลยด้วยท้อง
หรือฝั่งนี้มีค่าไหม
นู่นข้างหลังมึงนู่นน่ะนู่นน่ะ
มาชมครับ
อูอาลูบะ
ช่อง เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 270 ครับยูโรวัน
แทงสอนเข้าแล้วจินลา
เกียร์ ZF นะฮะ ตอนนี้กำลังถอดเช็คปั๊มครับ
เกียร์สักเอ็มครับ
ถอดหัวฉีด เพิ่มความแรงครับ ระบบออปชั่นก็ นี่ครับ
โอเคแล้วครับทั้งหมดหมดเลยครับ
ลม
หมดเลยกระบะ
อีซูครับ
เว้ยเอ้ย
ขาปีเนียม
แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยต้องกูได้ฟัด
ออปชั่น รถเฮียก็สวยครับ เฮเลด
เอา
กระบะนี่ก็
ไปทั่วทั้งไทยจัก
อูเปียครับ
ยกออกนี่ไง
มาริกาต่อ เอาขึ้น
อูเปีย
แน่นจัก
ว่า
ดัดสะคอน ทำ
ยกหูไปส่งดิ
ไม่หวั่นเกรงใคร
ของท้ายก็
ยกหูไว้
ไม่ทราบว่าเดิมหรือเปล่าแต่
เสียงหน่อย
ตัวรถคันนี้เป็น
เองกะยกขึ้นหน่อย
ยกตัวไว้ยกตัวไว้ยกตัว
210 ครับ210สโล
จุดท้อ
ผมติดถ่ายคลิปเลยไม่ได้ช่วยลูกพี่เลยครับ
ล้างยางก่อน ปล่อยตรงนี้เอา
นี่ครับคือถ่ายคลิป
บาน
การถ่ายทำ
หายฟ้า
ถุงยางถุงยาง ถุงยางเลย
ตีลังกากลับหลัง
เฮ้ยไปนู่นดินู่นน่ะนู่นน่ะหลังอ่ะ
ชมระบบช่วงล่างครับ
โอ้ แตกที่แตก
อันนี้ก็ยังเป็นเพลาหามอีซูอยู่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพลาหามฮีโน่
ไปทั่วทั้งไทยจัก มาริกาต่อกร
ชมไปเรื่อยครับ นี่ครับกระบะชาวไร่ อู่ลุงเปียการช่าง หรืออู่เปียการช่างครับ นี่ วิ่งขี่ยางครับคันนี้ นี่ครับรางน้ำ รถคันนี้เป็นรถ กิโล7ครับ รับซื้อขี้ยางอยู่สี่แยกกิโล7เลย นายกต้อย ครับผมก็ ให้เครดิต ผมก็รู้ข้อมูลคร่าวๆแค่นี้ครับ
ไม่เปล่า ไม่เห็น
นี่ครับ สภาพกระบะสวยงามครับ
เหลือแต่ไอ้เขา
มีรางน้ำครับรางน้ำวิ่งน้ำยางครับ ออปชั่น เลยครับ กระบะยังสวยยังใหม่อยู่เลยครับกระบะ ต่อแข็งแรงแข็งแกร่งครับ อูลุงเปียครับ
เก้าเหรอ ฮะ ไม่กินเหรอ
สภาพเลย
กินกี่เหี้ยอะไรล่ะ
ไม่รู้ว่าคันนี้เป็นพวงเหรอ
ไปครับพุทธิ
พวงอีสุตัวไหนอ่ะ
เอ๊ะ
แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยว่า
แม่งไล่กูทั้งนี้
เฟืองท้ายใช้เบอร์อะไร
อ่ะแยก14แหวนข้างมาค้อนมา
แต่คันนี้ก็เป็นเกียร์ ZF แล้วครับเครื่อง270
อุ้ยสายไฟแล้วเนี่ยมันถูไหม
นี่ครับออปชั่นถังน้ำมัน
อะไรอะไร
เกล็ดปลาลูกใหญ่ๆกันเลย
มา14แหวนข้างค้อน
ต้องค้อนเนี่ย
ค้อนดิ อ๋อ
มาแล้ว
เพิ่มความแรงครับ เช็คปั้มเช็คหัวฉีด
โอ้โหโอ้โห
ไหนมันต้องใช้ไง โอ้ยไอ้หยอย
เกียร์ZF
ใครคนขันนะอาจารย์แน่ๆเลย
เอ
ออปชั่น ช่วงล่าง
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้แต่เอขัน ไม่ใช่กูแน่นอน
ยังว่าแล้วกุญแจมันสั้น
มาแล้ว
โอ้ไม่ได้เลยคันที่เอทำอยู่
มาหอย
มันจะติดอยู่ตรงเนี้ยโอ้ไง
กำลังรื้อครับอุปกรณ์
ตีรั่วจริงป่ะ
ถอดปั๊มโซล่า ถอดหัวฉีดครับ
กดไปเลย
นี่ครับเกียร์ ZF
2,500จบไป
อะไรอ่ะ
อะไร
2,500ยกต้นไง2,500จบ
ไอ้ตรงนั้นเสื้อแม่งหนาแต่คอขวามันสั้น
เดี๋ยวเอายาวใส่
ก็ไม่ได้
ตัดแป๊บบานใหม่
ไม่ได้นะป่วยไปก็ฉีดพยาบาลได้
นี่ครับให้ชมคร่าวๆครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป ติดตั้ง
ต่อ
ปั๊ม แล้วก็ใส่หัวฉีด คือเช็คมาเรียบร้อยแล้วก็มาใส่
ไอ้รถเจ็บขาไอ้เหี้ยวิ่งบอก
แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูคลิปต่อไปครับว่า
เป็นป่วยโอ้ยเหี้ย เชือกแป๊บมันตัน
เช็คสเต็ปใช้งานหรือเช็คสเต็ป
แกออกมาเลย ไอ้แก เอาลงเปล่าไม่ผ่านเลยอ่ะ
ประหยัด หรือจะเอาแบบ
ไม่ใช่ยังไงมันเอาแป๊บชนกันแล้วก็เอาลวดเชื่อม
ไหนเดี๋ยว จะมาติดตาม
เอาเหนียวมันไหลเข้าไป
จะมาถ่ายทำคลิปให้ดูคลิปหน้าครับ
เพราะตัวมันยาวแบบเนี้ย
สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับ